สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะว่าในวันที่สี่เมษายนนี้ดาวพระพุธค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับดวงชะตาของท่านมากที่สุดค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในวันที่สี่นี้ดาวพระพุธดวงนี้โคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะของท่านและก็อยู่ในเรือนของดาวพระอังคารนะคะดาวพระพุธและดาวพระอังคารนะคะมีความหมายในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของคำพูดค่ะเวลาที่จะพูดอะไรนะคะก็จะกล้าที่จะพูดชอบพูดอะไรตรงๆออกไปนั่นเองค่ะและดาวพระพุธดวงนี้ไม่ได้อยู่ในเรือนของดาวพระอังคารอย่างเดียวนะคะเขายังอยู่ร่วมราศีกับดาวพระราหูและดาวมฤตยูค่ะดาวพระพุธกับดาวพระราหูนะคะเป็นดาวคู่โต้แย้งเป็นดาวคู่แห่งการทะเลาะวิวาทหรือจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับคดีความก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในตรงจุดนี้นะคะก็จะพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมได้มองออกนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างในเรื่องแรกเลยนะคะตรงจุดนี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา งานใหม่ๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็เป็นช่วงของการเจรจานะคะตกลงกันอย่างไรนะคะในเรื่องของผลประโยชน์อาจจะมีบ้างนะคะในความคิดที่ขัดแย้งกันมีบ้างในบางครั้งที่จะต้องพูดอะไรตรงๆออกไปและในบางครั้งนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การโต้แย้งกันด้วยนะคะในเรื่องของผลประโยชน์ค่ะว่าใครจะได้ตรงนี้ไปนะคะ หรือในลักษณะเป็นการประมูลแข่งขันกันเพื่อที่จะได้งานใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆนั่นเองค่ะ ในเรื่องที่สองนะคะตรงจุดนี้ก็มีความหมายนะคะชาวลัคนาราศีธนูบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคมใหม่ๆค่ะและตรงจุดนี้นะคะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งว่าท่านจะสามารถนะคะเจรจาหรือพูดคุยกับคนรอบข้างของท่านหรือพูดคุยกับคนในสังคมของท่านให้มีความเข้าใจท่านอย่างไรและท่านจะสามารถพูดอย่างไรนะคะให้เกิดประโยชน์แต่ ตัวของท่านเองค่ะดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์การโต้แย้งแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะค่อยๆคิดค่อยๆพูดนะคะอย่าพูดอะไรแบบผลีผลามโดยไม่ได้ยั้งคิดหรือพูดอะไรออกไปแบบตรงๆนะคะเลยทำให้คนรอบข้างนะคะมีความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะก็อาจจะเกิดปัญหาให้กับท่านก็เป็นไปได้นะคะ และในตรงจุดนี้เช่นเดียวกันค่ะบางท่านนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็มีสังคมของนักเรียนใหม่ๆหรือเด็กใหม่ๆหรือนักศึกษาใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านนะคะขึ้นอยู่กับว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางครั้งนะท่านอาจจะพูดอะไรตรงๆออกไปหรือพูดอะไรที่มีความขัดแย้งในความรู้สึกนึกคิดของกลุ่มสังคมเด็กๆของท่านตรงนี้นะคะก็นำมาซึ่งเป็นปัญหาให้ท่านได้เช่นเดียวกันในเรื่องการงานของท่านนะคะในเมื่อดาวพระพุธนะคะโคจรมาอยู่ร่วมราศีกับดาวพระราหูเช่นนี้ย่อมทำให้เกิดปัญหาในการโต้แย้งเกิดปัญหาในเรื่องของการทะเลาะวิวาทตรงจุดนี้อย่างไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาว่าท่านควรจะพูดอย่างไรที่จะเกิดผลดีให้กับท่านรวมไปถึงนะคะถ้าการงานของท่านตรงจุดไหนที่มีเกณฑ์การเซ็นสัญญาในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยค่ะต้องอ่านให้รอบคอบก่อนจะเซ็นอะไรลงไปนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นในภายภาคหน้านั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่สี่เมษายนไปจนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนั้นประมาณสองเดือนนะคะชาวลัคนาราศีธนูไม่ว่าในเรื่องของการเงินท่านก็มีความมั่นคงและโดดเด่นรวมถึงตัวท่านเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีความมั่นคงและก็วาสนาดีด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็ขอฝากท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยนะคะการงานของท่านจะประสบความสำเร็จหรือการงานของท่านจะเจออุปสรรคปัญหามากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคำพูดของท่านขึ้นอยู่การเซ็นสัญญาของท่านนะคะแต่อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนูค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับการงานของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ